สวัสดีเจ้า วันนี้เป็นเย็นวันพฤหัสที่ 28 มกราคมนะคะ พามาดูการก่อสร้าง ตอนนี้ก่ออิฐในส่วนกำแพงน่าจะเสร็จแล้วนะคะ เริ่มทำตรงจั่วหลังคานะเจ้า แล้วก็กำลังเริ่มเคลียร์พื้นที่ เนื่องจากว่าหลังคาต้องขึ้นไปก่อน เราถึงจะทำแปลงผักต่อนะคะ อันนี้แปะปลูกผักถวายพระ แล้วก็ทางมันจะกว้างนิดนึง เพราะเอาไว้ให้รถเข็น สามารถเข็นไปเข็นมารอบๆบริเวณนี้ได้เจ้า นี่นะคะ ทุกท่านก็ยังมีร่วมอนุโมทนาบุญมาอยู่ตรงนั้นนะเจ้า เนี่ยค่ะ ก็ยังมีโต๊ะเขียนรายชื่อให้อยู่ตรงนั้นเจ้า เหลือเวลาอีก 6 วันเต็มที่ 5 วันค่ะ ที่จะต้องก่อสร้างให้เสร็จนะเจ้า ก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านที่ได้ร่วมสร้างหอพระมหามัยมุนีเจ้า แล้วก็ทุกท่านที่อธิษฐานจิตก็ขอให้บุญกุศลนี้หนุนนำท่าน ให้มีแต่ความเจริญ มีแต่ความสุขสมหวัง คิดสิ่งใดสมปรารถนา ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญก้าวหน้า คิดสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ถ้ามีอุปสรรคภัยพานใดๆ ก็ขอให้ชนะอุปสรรคภัยพานทั้งปวง ขอให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อโรคยาปรมาลาภา อายุ วัณโณ สุขัง พลัง นะเจ้า สาธุ สาธุ สาธุ